หนังสือเล่มนี้ก็เกี่ยวกับครอบครัวเชื้อสายจีนอังกฤษครอบครัวหนึ่งค่ะ พ่อแม่ชื่อโจชัวลิลลี่ แล้วก็มีลูกแฝดชื่อทอมมี่กับอีวา แล้วทั้งครอบครัวเป็นครอบครัวที่เดินทางข้ามเวลาได้ เรื่องราวก็เริ่มขึ้นเมื่อพ่อแม่โจชัวกับลิลลี่เนี่ยค่ะเดินทางเข้าไปในอดีตแล้วเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นไม่สามารถกลับมาในปัจจุบันได้ แล้วเราก็ติดตามเรื่องราวของลูกๆรับมือกับความสูญเสียนี้ยังไง ในหนังสือเล่มนี้เราก็ flashback ไปค้นพบเรื่องราวของพ่อแม่ด้วยว่าพ่อแม่เติบโตมายังไงมาพบรักกันยังไง แล้วพิมพ์มักจะชอบเลือกบทเนี้ยเพื่ออ่านมันเป็นบทที่ <laughs> รู้สึกว่าเป็นบทที่โรแมนติกที่สุด แล้วก็เป็นบทที่ตัวเอง enjoy เขียนมากที่สุดด้วยค่ะ Joshua and Lily หนึ่งเก้าแปดแปด จังหวะเวลาเป็นเรื่องสำคัญยิ่งสำหรับความรัก ลิลลี่เชื่อเช่นนี้มาโดยตลอด การพบคนที่ใช่จะไม่มีความหมายหากว่าสถานการณ์ไม่เป็นใจ ถ้าคนสองคนอยู่กันคนละช่วงชีวิต พวกเขาอาจจะพัวพันกันชั่วระยะหนึ่ง บางครั้งอาจจะนานกว่าระยะหนึ่ง แต่ในที่สุดเส้นสายที่โยงใยก็จะตัดผ่านกันไป หรือไม่ก็ตัดขาดจากกันเสมอ เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ ลิลลี่พูดเสมอว่า จังหวะเวลาติดปีกให้ความรัก ถ้าจังหวะเวลาไม่อำนวย เธอก็คงไม่ตัดสินใจไปงานเลี้ยงก่อนวันปีใหม่ที่อิสลิงตันในวันสุดท้ายของปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เธอไม่มีทางไปยืนอยู่ข้างนอก สูบบุหรี่อยู่ข้างพุ่มกุหลาบของพอลีน แล้วก็พบกับโจชัวประมาณหนึ่งเดือนต่อจากนั้น ถ้าจังหวะเวลาไม่ชักพา พอลีนก็คงไม่ชวนไปร้านอาหารจีนหลังเลิกเรียนในเย็นวันหนึ่ง แล้วพวกเขาก็คงไม่ตัดสินใจไปที่ร้านอาหารซึ่งโจชัวทำงานอยู่ ในช่วงเวลาที่เขาทำงานอยู่พอดี เธอคงไม่สวมชุดสีเหลือง ใส่ต่างหูสีเขียวเทอร์คอยส์ นั่งที่โต๊ะตัวนั้นกับเพื่อนๆ และเกือบจะหายใจดังเฮือกเมื่อเขาเดินฉับๆมาหากระดาษจดกับดินสอในมือ พร้อมจะจดรายการอาหารของพวกเธอ ดวงตาของเธอมองสำรวจใบหน้าของเขา จากนั้นเขาพูดว่าแค่เพียงจุดเปลี่ยนเล็กๆ เธอกับเพื่อนๆอาจจะไปที่ร้านอื่นก็ได้ เขาอาจจะได้รับมอบหมายให้ทำงานกะอื่น แม่ของเธออาจจะคลอดเธอช้าไปหนึ่งสัปดาห์ เธออาจจะเลี้ยวผิดทางบนถนนสายหนึ่ง แล้วความรักของพวกเขาก็จะไม่มีวันจะก่อเกิด แต่โจชัวคงจะไม่เห็นด้วย ความรักโจชัวพูด ไม่ได้ถูกกำหนดด้วยจังหวะเวลา กลับกันจะกลัวเวลาทำไม เขามักจะพูด ในเมื่อตามหลักแล้วเวลาเป็นไปตามที่เรากำหนดให้มันเป็น ถ้าเขาไม่ตกลงไปงานเลี้ยงในอิสลิงตันกับเควิน ถ้าลิลลี่กับเพื่อนๆของเธอไม่โผล่มาที่ร้านอาหารของเขาประมาณหนึ่งเดือนหลังจากนั้น ความรักก็จะหาช่องทางอื่นๆในการปรับแต่งเวลาให้เป็นไปตามการออกแบบของมัน สิ่งอื่นๆก็จะเข้ารูปเข้ารอย อาจจะในวันที่ต่างไป ภายใต้ท้องฟ้าที่ต่างไป ท้ายที่สุดพวกเขาก็จะได้เจอกัน ชีวิตของพวกเขาจะพันเกี่ยวและหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว โชคชะตากำหนดเอาไว้แล้ว เธออาจจะยังสวมชุดสีเหลืองชุดเดิม สวมต่างหูสีเขียวเทอร์คอยคู่เดิมนั่นแหละ ใบหน้าของเธอสว่างสดใสด้วยความประหลาดใจขณะที่ดวงตาของทั้งสองมองสบกัน เธอจะพูดว่า โอ้ คุณนั่นเอง
ถ้าจังหวะนั้นหรือจังหวะอะไรบางอย่างในชีวิตไม่เป็นไปตามที่เขาใช้ชีวิตมา อาจจะไม่ได้เจอกันก็ได้
ใช่ค่ะ เพราะที่เนี่ยตัวเองเป็นคนที่สนใจในเรื่องจังหวะเวลาชีวิตมาก เวลาเจอคนที่เขารักกันหรือคนที่คบกันเนี่ยพิมจะชอบถามว่าเจอกันได้ยังไงรักกันได้ยังไง เพราะรู้สึกเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก
อืม
แล้วเผอิญตัวละครโจชัวลิลลี่เนี่ยมันก็มี inspire มาจากความเป็นจริงค่อนข้างเยอะจากตัวละครคุณพ่อหรือตัวละครอากงอย่างเงี้ยค่ะ ตอนที่เขียนนวนิยายเรื่องเนี้ยก็อยากให้ตัวละครโจชัวกับลิลลี่ได้มีเหมือน love story กันอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้เป็น love story ที่เหมือนทางอากงอาม่าพิมพ์ไม่ได้มีโอกาสมีในชีวิตจริง
ชื่อทัศน์นะครับ ก็เป็นบรรณาธิการต้นฉบับของเล่มนี้ แล้วก็คนที่ได้มีโอกาสเลือกหนังสือเล่มนี้มาทำแล้วก็เสนอในการซื้อลิขสิทธิ์มาตีพิมพ์ครับ ตอนแรกที่ได้รู้จักหนังสือเล่มเนี้ยก็เห็นข่าวทางโซเชียลมีเดียที่เป็นข่าวเรื่องการ option ทำซีรีส์แล้วก็เห็นว่ามีเจมม่าเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็อาจจะเป็นนักแสดงด้วย แล้วก็เห็นว่าเป็นนักเขียนไทย ซึ่งอันเนี้ยก็มีพี่ในสำนักพิมพ์ที่เขาก็เห็นข่าวแล้วก็มาคุยกันในทีมว่าเออเล่มนี้น่าสนใจนะ ลองเอามารีวิวไหม แล้วตัวผมเนี่ยก็ได้มีโอกาสเป็นคนที่รีวิวหนังสือเล่มนี้ แล้วก็การรีวิวเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าการที่เป็นบรรณาธิการอ่านตัวต้นฉบับภาษาอังกฤษ แล้วก็รีวิวให้ทุกคนในสำนักพิมพ์พิจารณาว่าจะเสนอซื้อลิขสิทธิ์มาทำไหมครับ ก็ ตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆ แล้วพอได้อ่านอ่ะก็รู้สึกว่าชอบ impression แรกที่ได้อ่านก็แบบว่าชอบเลย แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็น หนังสือที่พูดถึงอารมณ์ แล้วก็ตัวคอนเทนต์มันแบบสะเทือนอารมณ์ แต่ก็มีการเล่นกับฟอร์มที่แบบว่าทดลองอะไรบางอย่างให้เกิดสิ่งใหม่ ๆ ขึ้นในวงการหรือว่าในตัววรรณกรรมที่มันอาจจะยังยังไม่เคยมีการถูกพูดถึงในแนวนี้ครับผมรู้สึกว่ามันลงตัวทั้งในแง่ของฟอร์ม และก็คอนเทนต์ซึ่งมันทำให้เราชอบ แล้วก็ทำให้เราแบบตัดสินใจเลือกที่จะเสนอมันมาครับผม
ตอนปริญญาโทมีโอกาสได้ไปเรียน Creative Writing ที่มหาวิทยาลัยที่เอดินเบิร์กประเทศสกอตแลนด์ที่มหาวิทยาลัยชื่อเอดินเบิร์กเนเปียร์ค่ะ
ครับ
ก่อนโควิดเริ่มต้นแบบประมาณ สามสี่ เดือนเลยอะค่ะ แล้วคลาสแรกคืออาจารย์เขาบอกว่าให้นักเรียนทุกคนกลับไปทำการบ้านมาแล้วให้กลับมาคลาสต่อไปมีไอเดียสิบเรื่องค่ะ แค่แบบว่าชื่อ แล้วก็มีแบบประโยคสั้นสั้นๆสองสามประโยคอธิบายว่าไอเดียนี้คือเกี่ยวกับอะไร และอันเนี้ยนี่คือเป็นหนึ่งในสิบไอเดียนั้น ไอเดียแรกเล็กน้อยมาก มีแค่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผู้ชายคนหนึ่งเสพติดการเดินทางข้ามเวลา เสร็จแล้วอาจารย์ก็ให้เลือก ภายในสิบเรื่องเนี่ยค่ะ ไอเดียที่คิดว่ามันแข็งแรงสุด ก็เลยเลือกไอเดียนี้เพราะรู้สึกว่าเป็นไอเดียที่ใกล้ตัวและ personal มากที่สุด เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่กำลังทบทวนตัวเองเยอะอะค่ะ เฮ้ยทำไมเราเป็นเราในทุกวันนี้ทำไมเราตัดสินใจทำอะไร อะไรทำให้เรา make decision หลาย ๆ อย่าง ทำไมเราเป็นคนอารมณ์อะไรแบบนี้ แล้วทุกอย่างมันก็ย้อนกลับไปถึง การสูญเสียที่เราเคยผ่านมาในอดีต หรือ การที่เราได้รับการเลี้ยงดูมาในครอบครัวจีน มันก็เลยทำให้สาวไปถึงความสัมพันธ์กับคุณพ่อ แล้วก็ความสัมพันธ์กับอากงด้วย แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่าง อากงกับคุณพ่อด้วย
รู้สึกว่ามันออกมาเข้มข้นมากๆ แล้วก็เป็นส่วนส่วนหนึ่งที่ผมชอบที่สุดในหนังสือเล่มนี้เลยนะครับ เพราะว่าผมอาจจะชอบ part ที่ตัวทอมมี่อ่ะเขาเหมือนกับว่าช่วงที่เขาเดินทางย้อนเวลาแล้วก็ไม่สามารถ cope กับความรู้สึกในการสูญเสียพ่อแม่ของตัวเองไปได้เนี่ยผมรู้สึกว่า ความรู้สึกที่คุณพิมพ์ถ่ายทอดมาผ่านภาษาและก็การเรียบเรียงอ่ะมัน real มากๆ แล้วมันก็ทำให้เราแบบ move ไปกับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ชอบที่สุดแล้วก็นั่นแหละก็ประทับใจกับเรื่องนี้ก็ตรงส่วนนี้ครับผม
โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบเขียนสร้างบรรยากาศอะค่ะแล้วพิมรู้สึกว่าสิ่งที่ช่วยสร้างบรรยากาศก็คืออาจจะเป็นคนที่อยู่ข้างๆเรา หรือบางทีเพลงที่เปิดอยู่เพลงที่เราฟังอยู่หนังที่เราดูอยู่ แล้วพิมก็เลยอยากเอาเพลงเหล่านี้เข้ามาอยู่เป็น background ด้วยค่ะ ก็เลยจะมีเนื้อเพลง แล้วสำหรับคนที่ยังไม่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้ ก็คือในช่วงเวลาที่ตัวละครอยู่ในอดีตเดินทางข้ามเวลา format มันจะแตกต่าง มันจะไม่ใช่เหมือนนวนิยายธรรมดาแบบเขียนตรงๆ มันจะมีความเป็นกลอน มีเขียนแบบเป็นความเป็นบทกวี โดดบรรทัด มีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง experimental หน่อยๆ แล้วก็พิมพ์ตัดสินใจเลือกอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนนั้นพิมพ์อ่าน memoir อันหนึ่งของนักกวีคนอังกฤษอะค่ะชื่ออีซาเดลี่วอร์ดหนังสือชื่อ The Terrible แล้วเขาเขียน memoir เกี่ยวกับชีวิตของเขา แต่เขาเขียนทุกอย่างเป็นเหมือนบทกวีหมดเลยอะค่ะ แล้วมันก็เลยทำให้พิมพ์รู้สึกเฮ้ยนวนิยายมันไม่จำเป็นต้อง fix ก็ได้ว่า format มันต้องเป็นเหมือนกับที่เราอ่านมาตลอดชีวิต เราสามารถสร้างอารมณ์ใหม่ๆ สร้างบรรยากาศใหม่ๆ ผ่านผ่านการ structure ใหม่ๆ ได้ แล้วพิมก็เลยคิดว่าการที่เราแบบสร้างเป็นแบบบทกวี มีการโดดบรรทัด เวลาอ่านมันก็จะมีอีกจังหวะหนึ่ง มันก็จะมีอีกอารมณ์อีกความรู้สึกหนึ่ง แล้วพิมก็อยากสร้างความรู้สึกที่ว่าเหมือนเวลาเราระลึกความหลังอะค่ะ ทุกอย่างมันจะเหมือนแบบ flow เข้าไปด้วยกันหมด เราบางทีเราก็ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าคำพูดที่เราได้ยินอะเป็นคำพูดที่เราเคยพูดเอง หรือคนอื่นพูด หรือเราพูดออกมาหรือเราแค่คิดอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกอย่างมันแบบไหลๆมันเหมือนความฝัน แล้วการที่ใช้บทกวีอย่างเงี้ย มันก็ช่วยทำให้ตรงนี้มันเด่นชัดขึ้นด้วยค่ะ
มันมีทั้งการจัดย่อหน้าที่หลาย ๆ ครั้งทีมันจะมีการตบแท็บหนึ่งที
คืออย่างเช่น space มันจะมีบางหน้าตัวละครพูดปุ๊บแล้วก็ space แบบหลายบรรทัดเลย แล้วก็มีประโยคอีกประโยคนึงด้านใต้อย่างเงี้ยพวกเวลาอย่างนั้นเกิดขึ้นก็อยากให้แสดงให้เห็นว่าเหมือนเวลาที่เวลาเราพูดคุยกับใครอย่างเงี้ยค่ะ หรือเวลาเราแบบรู้สึกอะไรบางทีเรารับรู้อะไรไปแต่แบบใช้เวลาสักพักนึงกว่าที่เราจะตอบหรือรอแบบให้ทุกอย่างตกตะกอนอย่างเงี้ยมันก็แบบเว้นช่วงไว้อย่างเงี้ยก็คืออยากจะสื่อวิธีที่ความรู้สึกของเราแล่นนะคะ
อืม
ถ้าเราอยากที่จะสัมผัสความรู้สึกของมนุษย์ หรือว่าความรู้สึกของใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นคนที่ห่างไกลจากตัวเราแต่เราสัมผัสได้ถึงความเป็นมนุษย์ของเขา และเราอยากสัมผัสนะครับ ก็เนี่ยแหละครับหนังสือเล่มนี้จะทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นได้
ใครอยากสัมผัสหนังสือที่แบบมันมีอารมณ์หลาย ๆ อารมณ์แบบสัมผัสอยู่ในบรรยากาศของอารมณ์ของความรู้สึกของคนอื่น ความเหงา ความสูญเสีย ความเศร้า ความรัก ความปิติยินดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอให้ให้โอกาสหนังสือเล่มนี้ค่ะ